พระนางที่ลุ้นละครเร็วๆนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดโผกันยาวๆมีใครกันบ้างไปดู
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงดารานักแสดงของทางช่องเจ็ดสีที่มีข่าวออกมาว่ากำลังนะก็คือกำลังจะมีละครนะครับผมเตรียมที่จะเปิดโผมีการวางตัววางตัวกันไว้ตามข่าวที่ได้ยินกันมาจากหลายๆช่องทางนะครับเราก็จะหยิบยกมาพูดกันในวันนี้นะจะมีใครกันบ้างก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับผมบางคนเนี่ยก็มีการเปิดโผไปแล้วบางคนมีข่าวว่ารอละครอยู่นะโอเคก่อนที่จะไปพูดถึงนะครับเดี๋ยวผมฝากทุกคนนะครับผมไปกดไลค์เพจ Facebook ของผมหน่อยละกันปกติเนี่ยผมนอกเหนือจาก Facebook ส่วนตัวแล้วก็ยังมีเพจด้วยที่เคยเล่นนะครับปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้ลงอะไรแต่ว่าผมคิดว่าจะเปิดอีกช่องทางหนึ่งให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตามแล้วผมเนี่ยจะลงคลิปของช่อง TheRaChannel นะครับผมเอาไปแชร์ไว้ในเพจด้วยก็ฝากไปติดดงติดดาวกันไว้หน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมีการอัพละครเก่าๆด้วยนะเพราะว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยอัพละครเก่าๆให้ดูแต่ว่าด้วยความที่ YouTube เนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปอัพลงเพจก็ฝากไปกดไลค์เพจไว้หน่อยละกันนะครับจะได้เพิ่มช่องทางนะครับในการติดตามข่าวสารของช่อง TheRaChannel ด้วยปัจจุบันเนี่ยมีคนติดตามเก่าอยู่แล้วนะครับผม สองหมื่น คนซึ่งพอไม่ได้อัพอะไรเนี่ยก็ค่อยลงเรื่อยๆนะยังก็ฝากด้วยละกันนะครับผมชื่อเพจว่า The Ra Watchara นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงข่าวละครของดาราแต่ละคนกันก่อนเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยมีใครกันบ้างนะที่มีข่าวว่าจะมีละครนะครับล่าสุดเลยนะครับผมหนุ่มธันวาสุริยจักรนะครับเพิ่งเปิดละครกันไปที่คู่กับแคทซอนย่าในเรื่องพริกกับเกลือนะครับเปิดโผกันไปล่าสุดและมีการ fitting กันไปเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าถ่ายทำอาจจะหยุดไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดนะครับผมต้องให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านอาจจะยังไปถ่ายทำไม่ได้นะครับและหนุ่มธันวาเนี่ยก็มีการออกมาไลฟ์สดนะครับผมพูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยมีละครที่เปิดโผกันไปนั่นก็คือเรื่องพริกกับเกลือและมีอีกเรื่องนึงนะครับผมรอ confirm มีการดูดูบทกันไว้แล้วนะครับซึ่งหนุ่มธันวากำลังจะมีละครอีกหนึ่งเรื่องจะได้ประกบคู่กับใครและจะ confirm ไหมเรื่องนี้อันนี้ต้องรอติดตามนะครับผมข่าวสารเนี่ยมีเท่านี้เลยเพราะว่าหนุ่มธันวาเนี่ยได้พูดไว้ในไลฟ์สดของตัวเองนะครับส่วนคนต่อไปที่จะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือเคนลี่ธนภัทรนะครับเคนลี่ธนภัทรเนี่ยผลงานล่าสุดที่เคยเล่นไว้กับทางช่องเจ็ดสีนะครับผมนั่นก็คือเรื่องเพลิงเสน่หาปัจจุบันก็ไม่ได้เล่นเป็นพระเอกแล้วนะครับผมก็มาเล่นเป็นบทเด่นๆของเรื่องนะครับด้วยอายุที่มากขึ้นนะแล้วก็ไม่ได้รับเล่นละครบู๊แล้วนะครับเครดิตข่าวจากทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี นะครับเขาได้บอกว่าอัปเดตเคลลี่ธนภัทรมาฝากและฝากติดตามผลงานตอนนี้มี รอเปิดกล้องนะครับไม่รู้ว่าจะเรื่องอะไรรอเปิดกล้องยังไงก็ติดตามผลงานของพี่เคลลี่ธนภัทรด้วยนะก่อนหน้านี้ที่เห็นว่าไปออกรายการกับทางช่องเพื่อนบ้านนะครับผมทางช่องสามเนี่ยก็เลยมีคนออกมาพูดว่าพี่เคลลี่เนี่ยไม่ได้มีสัญญากับทางช่องเจ็ดสีคือเป็นสัญญาใจเนี่ยหมดสัญญาไปนานแล้วนะครับผมมีสัญญาใจซึ่งถ้าเป็นสัญญาใจนี่ก็คือเหนียวแน่นมากๆเลยนะเพราะพี่เคลลี่เนี่ยไม่เคยไปโผล่กับทางช่องอื่นเลยซึ่งล่าสุดเนี่ยในขณะที่ละครเพลิงเสน่หาเนี่ย on air อยู่ก็มีไปร่วมรายการตีท้ายครัวของทางช่องสามนะครับอ่ะยังไงก็รอติดตามผลงานของพี่เคลลี่กับทางช่องเจ็ดสีอยู่เหมือนเดิมนะ คนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือโก้วสินทร์นะครับโก้วสินทร์เนี่ยทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด นะครับผมเขาได้บอกว่าแจกหนุ่มหล่อปากแดงโก้วสินทร์มาฝากและฝากติดตามผลงานตอนนี้รอเปิดกล้องสองเรื่องนะครับซึ่งโก้เนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการสดสดบทไม่มีนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังรอละครอยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังดำเนินการต่อไปไม่ได้ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับและก็เคยมีข่าวว่าโก้เนี่ยจะได้ร่วมงานกับค่ายที่เคยร่วมงานกันมาก่อนซึ่งตัวของโก้เนี่ยเป็นลูกรักเลยนะครับเป็นค่ายอะไรก็ลองเดากันดูนะส่วนผลงานที่จะเปิดกล้องสองเรื่องเนี่ยก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะเป็นก่อนข่าวหรือจะเป็นหลังข่าวจะได้ขึ้นเป็นพระเอกหลังข่าวกันแล้วหรือยังนะครับสำหรับหนุ่มโก้วสินทร์ก็รอติดตามต่อไปคนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเสือผาของเรานั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยมัทุรสโลกันเนี่ยถูกนำกลับมารีรันแล้วหนุ่มไม้ภัทรเดชนะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยรอเปิดกล้องซึ่งข่าวของหนุ่มไม้เนี่ยมีใครที่ติดตามกันมายาวนานและเป็นมหากาพย์มากๆซึ่งเดี๋ยวก็มีข่าวว่ารอละครจะได้คู่กับคนนี้คนนั้นคนนู้นนะครับผมมีข่าวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสาวมีนพิชยาทิสาวริธิสาหรือจะเป็นทัพทิมอัญลินซึ่งล่าสุดเนี่ยมาตกอยู่ที่สาวคู่จิ้นของเขาเลยก็คือมุกดานดินรักนะครับก็เป็นคู่จิ้นละครที่รอรีรันอยู่นั่นแหละนั่นก็คือมัทุรสโลกันเขาเนี่ยได้คู่กันในเรื่องนี้และจิ้นมากๆเลยสำหรับเสือผากับคุณหนูเพชรน้ำผึ้งและมีข่าวว่าเขาทั้งคู่เนี่ยอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งละครที่ไม้ภัทรเดชเล่นนะครับผมมีข่าวที่ออกมาว่าเป็นละครรีเมคซึ่งก็มีคนเดาไปว่าน่าจะเป็นคู่แค้นแสนรักนะครับถ้าได้เล่นคู่กับมุกดาเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจะเปรี้ยงปังมากๆเลยแล้วหนุ่มไม้เนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดแล้วนะครับผมว่าเขาเนี่ยได้มีการไปเวิร์กช็อปแล้วได้เจอตัวนางเอกแล้วนางเอกเนี่ยคือคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนอ่าจะเป็นใครที่เคยร่วมงานกันมาก่อนมุกดาเนี่ยก็น่าลุ้นมากๆเลยนะครับลุ้นกันต่อไปซึ่งหนุ่มไม้เนี่ยก็บอกว่ายังบอกตอนนี้ไม่ได้ยังบอกเยอะไม่ได้อ่ะเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีแน่นอนรอติดตามครับคนต่อไปนะครับผมนางเอกสายบู๊ฮาน่ารีวิทนะครับตอนนี้เนี่ยเขามี ละครที่ถ่ายทำอยู่ก็คือเรื่องทางเสือผ่านปัจจุบันเนี่ยน่าจะหยุดการถ่ายทำกันไปก่อนนะครับและมีการรอเปิดกล้องอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ยังไม่มีข่าวมานะว่าอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าหลังจากเปิดโผทางเสือผ่านถ่ายทำกันไปเนี่ยยังไม่ได้รับข่าวสารของฮาน่าลีวิทมารอติดตามครับผมคนต่อไปครับผมพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์ที่ปัจจุบันเนี่ยละครที่ on air อยู่ก็คือร้อยป่าซึ่งเรตติ้งเนี่ยพุ่งสูงกระฉูดมากๆเลยและคาดว่าปีนี้จะเป็นละครที่เรตติ้งสูงที่สุดในปีนี้ด้วยนะครับรอติดตามในตอนจบนะครับผมว่าจะเรตติ้งสูงแค่ไหนและมีอีกหนึ่งเรื่องที่รอ on air นะครับปิดกล้องไปแล้วนั่นก็คือเรื่องปีกหงส์ปีกหงส์เนี่ยปิดกล้องไปแล้วเป็นละครที่ยังอยู่ในสต็อกของทางช่องเจ็ดไม่รู้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่ก็รอติดตามแล้วก็บิ๊กเอ็มเนี่ยรอเปิดกล้องอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับคนต่อไปครับผมนางเอกสาวทิสาวริธิสานะครับปัจจุบันเนี่ย on air อยู่เลยนั่นก็คือเรื่องตะวันอาบดาวนะครับตะวันอาบดาวนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เรตติ้งค่อนข้างที่จะสูงนะครับและทางเพจเนี่ยเขาได้บอกว่ารอเปิดกล้องอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข่าวว่าทิสาเนี่ยจะได้ประกบคู่กับไม้ภัทรเดชนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยไม้ภัทรเดชเนี่ยมีข่าวว่าจะไปได้คู่กับมุกดาแล้วส่วนทิสาเนี่ยจะได้เล่นเรื่องไหนคู่กับใครรอติดตามครับผมคนต่อไปนะครับผมนางเอกสาวมีนพิชยานะครับก่อนหน้านี้ทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด เนี่ยได้บอกว่าเธอเนี่ยกำลังได้รับบทที่ท้าทายมากๆนะครับและรอเปิดกล้องด้วยไม่รู้ว่าท้าทายเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างนะครับผมอันนี้ต้องรอติดตามแว่วๆมาว่ามีถึงสองเรื่องด้วยกันเลยนะครับทางแอดเกลียนเนี่ยเคยเอานวนิยายหลายๆเรื่องนะครับที่ทางช่องเจ็ดสีเนี่ยรอที่กำลังจะเปิดโผหนึ่งในนั้นนะครับผมมีเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ด้วยแว่วๆมาว่ามีนพิชยาเนี่ยบทที่ท้าทายของเธออาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าและอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องสร้อยนาคีนะครับสร้อยนาคีเป็นนวนิยายชุดสุดปังเลยที่ฟอร์มยักษ์มากๆมีบทเด่นเนี่ยทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกบทตัวร้ายในปัจจุบันบทตัวร้ายที่ในอดีตและบทที่เป็นผีตัวร้ายที่จะมาสิงตัวร้ายในปัจจุบันคือแบบโอ้โหทุกคนเนี่ยมีบทโดดเด่นมากๆนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีข่าวแว่วๆมาว่าสาวมีนเนี่ยอาจจะนะอาจจะได้เล่นนะครับผมคนต่อไปนะครับผมสาวมินนี่พันธิรามินนี่พันธิรานะครับหลังจากจบเรื่องมัทุรสโลกันที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังจะนำมา rerun แล้วยังไม่มีละครเปิดโผซึ่งด้วยตัวของเธอเนี่ยก็มีต้องโฟกัสในเรื่องของการเรียนนะครับละครก็อาจจะมีมาเล่นได้บ้างตอนนี้มีละครที่รอเปิดกล้องนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเธอเนี่ยลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นละครเย็นหรือจะเป็นละครหลังข่าวเลยซึ่งมีกระแสว่าสำหรับตัวมินนี่เนี่ยยังดูเด็กไปหน่อยถ้าจะให้ขึ้นเป็นนางเอกละครหลังข่าวนะครับอาจจะให้เธอเนี่ยลองชิงลางในการเป็นนางเอกละครเย็นดูไปก่อนจะเป็นละครแบบไหนแนวไหนช่วงไหนก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับข่าวอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมของ ดารานักแสดงของทางช่องเจ็ดสีนะครับวันนี้ก็คัดนักแสดงหลายๆท่านที่ใครหลายๆคนเนี่ยถกถามเข้ามาว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีละครเมื่อไหร่จะมีเขาก็มีหลุดๆออกมาบ้างให้เราได้รับรู้บ้างแล้วนะครับผมในแต่ละคนนะแต่ว่าก็ต้องรอทางช่องเนี่ยออกมาประกาศอีกทีนึงว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีละครเรื่องไหนกันบ้างซึ่งแอดเกรียนเนี่ยก็เคยบอกว่าหลังข่าวจะมีออกมาให้เห็นเนี่ยปังๆมากๆเลยเพราะว่าในปีนี้เนี่ยเพิ่งเปิดหลังข่าวออกมาได้ไม่กี่เรื่องเท่านั้นนะครับรอลุ้นนะครับผมว่านักแสดงเหล่านี้เนี่ยจะได้ลงในเรื่องอะไรรอติดตามครับเนื้อหาตรงไหนเนี่ยที่มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันซึ่งมีทั้งข่าวจริงและข่าวลือนะครับเอามาพูดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้อัปเดตกันไปนะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป